สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Honda ดรีม100 นะครับคันนี้นะครับ Honda ดรีม100 นะครับ ปัญหาของคันนี้นะครับก็คือว่า โซ่มันดังนะครับโซ่มันดังแล้ว ยางกลิ้งโซ่นะครับมันหลุดนะครับมันหลุดเข้าไปยัดอยู่ตรงนี้ครับ มันยัดอยู่ตรงนี้ทำให้ เครื่องมันไม่หมุนนะครับเครื่องไม่หมุนนะครับยางกลิ้งโซ่มายัดอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้สาเหตุที่มันหลุดนะครับเพราะว่า ตัว น็อตมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับน็อตที่ยึดกับตัวนี้ครับ น็อตตัวนี้มันหลุดไปนะครับทำให้ยางกลิ้งโซ่เนี่ยมันกลิ้งเข้าไป อยู่ในร่องของโซ่นะครับมันเลยทำให้โซ่มัน ติดขัดอยู่นะครับลูกสูบมันก็เลยไม่ทำงานนะครับทำให้เครื่องมัน ไม่หมุนนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับตรงที่เสื้อสูบตรงนี้มันจะมีเกลียวนะครับแล้วก็มันจะมีน็อต เพื่อยึดกับชุดนี้นะครับทีนี้เกลียวมันเสียนะครับ เกลียวตรงนี้มันเสียไปนะครับ เกลียวมันเสียแล้วทีนี้เกลียวมันรูด มันเลยทำให้น็อตที่ขันเข้าไปมันหลวมๆนะครับ น็อตที่ขันหลวมๆนะครับพอเวลาใช้ไปนานนะครับมันก็หลุดออกไปนะครับ พอหลุดออกไปตัวนี้ก็กระเด็นเข้าไปยัดอยู่ตรงโซ่นะครับยัดโซ่ไว้นะครับ มันก็เลยทำให้รถสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วเกลียวตัวนี้มันเสียนะครับเราก็จะเอาไปคว้านนะครับทีนี้ เกลียวตัวนี้มันเสียอยู่แล้วก็เลยไม่ได้คว้านนะครับ เพราะว่าเราจะแก้เกลียวตัวนี้ไม่ได้นะครับก็เลยได้ทำการเปลี่ยน เสื้อสูบใหม่นะครับเสื้อสูบสั่งจากในเน็ตนะครับ ก็เป็นของHonda Dream นะครับ Honda Dream ไซส์มาตรฐานนะครับไซส์ standard รุ่นนี้จะเป็นไซส์ standard นะครับ อันนี้ผมได้ใส่แล้วก็ลอง test ดูนะครับก็ โอเคนะครับ ก็ ขนาดเท่ากันนะครับ ลอง test ดูก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คือว่าใส่ได้ปกตินะครับ เวลาสั่งนะครับเขาก็จะได้เสื้อสูบนะครับ แล้วก็จะได้เสื้อสูบกับลูกสูบนะครับ ลูกสูบตัวนี้มันก็จะเป็นของใหม่นะครับ อะไหล่ทดแทนนะครับ มันก็จะไซส์เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะผ่านการคว้านมาแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับมันก็จะใหญ่กว่ากันนิดนึง ตัวนี้จะเป็นไซส์ standard นะครับผม นี่ครับ ทีนี้เขาก็แถม สิ่งที่เขาแถมมาก็คือว่ามีลูกสูบนะครับ มีลูกสูบมีแหวนนะครับ มีแหวนเขาก็แถมมาให้อยู่นะครับแหวน นะครับแล้วก็มีประเก็นชุดบนพวกนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับเราก็จะใช้ของตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะครบชุดกว่านะครับ เพราะมันจะครบชุดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ของประเก็นสตรอเบอรี่นี่ครับแล้วก็ เราก็จะได้เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นด้วยนะครับผม โซ่ราวลิ้นนะครับ ยางกลิ้งโซ่นะครับยางกลิ้งโซ่ตัวนี้มัน โซ่ราวลิ้นมันหย่อนมากนะครับมันก็เลยดีดตัวนี้ขาดหมดแล้วนะครับ ขาดหมดแล้วแล้วก็อันนี้ยางกดโซ่นะครับ ยางกดโซ่ตัวนี้ก็สึกมากนะครับเหลือแค่นี้เองนะครับมันปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับยางกดโซ่นะครับแล้วก็ยางกลิ้งนี่น็อตมันหลุดหายไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะค้างอยู่ข้างในนะครับทำให้ โซ่มันติดนะครับมันก็เลยเครื่องเลยไม่หมุนนะครับ ตอนแรกเรานึกว่า ลูกสูบติดนะครับลูกสูบไม่ได้ติดนะครับเพียงแต่ว่าโซ่มันล็อกอยู่นะครับ เราก็จะได้เปลี่ยนโซ่ใหม่ชุดโซ่ใหม่นะครับ อย่างอื่นก็โอเคไม่มีอะไรนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร อันนี้ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เสื้อสูบใหม่นะครับ เสื้อสูบใหม่ ของ Honda Dream นะครับผม ตัวนี้ครับ แล้วก็จะได้เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่นะครับผมนี่ครับ ที่เปลี่ยนเพราะว่าเกลียวตัวนี้มันเสียนะครับ เกลียวตัวนี้มันเสียไปมันจะไม่สามารถที่จะใส่น็อต ยึดตัวโซ่ยางกลิ้งโซ่ได้นะครับเราก็จะได้เปลี่ยนออกนะครับแล้วก็ซื้อ อันใหม่มาเลยนะครับ ระหว่างซื้ออันใหม่กับ ควานมันก็ราคาก็พอๆกันนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับเราซื้อใหม่เลยนะครับเพราะว่า เราจะเอาเกลียวตัวนี้ด้วยนะครับเกลียวตัวนี้ด้วยตัวนี้มันไม่มีนะครับก็เลยไม่ได้คว้านอันนี้เราจะ เก็บไว้ให้ลูกค้า นะครับคืนลูกค้าไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะประกอบ เสื้อสูบอันใหม่เลยนะครับจะเป็นของHonda ดรีม100 นะครับ ตัวนี้แหละครับผมเพื่อนๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ